ใครชอบใครชัง ช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็น เป็นพอ ธรรมสวัสดีญาติโยมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงพี่พาญาติโยมนั้นมากราบไหว้มานมัสการพระพุทธรูป เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะรำลึกนึกถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาเป็นที่พึ่งที่ระลึก แห่งจิตใจของเราทุกคนทุกท่าน เพราะว่าใจเรานั้นต้องมีที่ยึดเหนี่ยว แล้วก็มีหลักธรรมะเป็นเครื่องประคับประคองใจ ชีวิตของคนในโลกนี้ ต่างก็ แสวงหาซึ่งสิ่งซึ่งเรียกว่าความสุข มีอยู่หลายครั้งชีวิตของคนในโลก ไปฝากความสุขไว้กับปากของคน แต่แล้วก็ผิดหวัง เพราะว่าปากของคนจำนวนมากในโลกนี้ มันก็ไม่ได้สร้างความสุข เหมือนอย่างที่เราอยากจะให้เป็น ในทางตรงกันข้ามปากของคนนั้น ก็สร้างความทุกข์ให้กับคน จำนวนมากในโลกนี้ หลายคนนั้น ฆ่าตัวตาย เพราะเพียงเพราะคำพูดบางสิ่งบางอย่างนั้นทิ่มแทงหัวใจ บางคนนั้น ได้สติ ฮึดสู้ขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาทำความดีทำความเพียร สร้างเนื้อสร้างตัว ก็เพียงเพราะคำพูดบางอย่างที่เป็นแรงดลใจให้เรา แต่สาระสำคัญนั้นญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถึงแม้ว่า ปากหรือว่าคำพูดของคน ซึ่งมีทั้งพูดดีและพูดไม่ดี มีทั้งคำพูดที่สร้างความสุขและสร้างความทุกข์ให้เรา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันมั่นคง เพราะตราบใดคนเรายังมีความรักโลภโกรธหลงอยู่ ในคราวใดที่เขารักเราเขาชอบเราเขาชื่นชมเรา เขาก็จะพูดจา ทำนองยกย่องสรรเสริญ พูดจา ไพเราะสนอโสตแก่เรา แต่คราวใดก็ตามที่เขาโกรธเกลียดชังเรา หรือว่าความรักที่มีต่อกันนั้นมัน สิ้นสุดลงหรือขาดสะบั้นลงไป ปากของคนนั้นก็สามารถที่จะพลิกลิ้น สามารถสร้างความทุกข์ให้กับเราได้มากมาย ดังนั้นแล้วการไปฝากความสุขไว้ที่ปากของคน จึงเป็นอันตรายเป็นอย่างมาก การ ฝากความสุข ในที่ที่มั่นคงนั้นก็คือว่า เอาความสุขไว้ที่ใจของเรา ใครจะชอบ ใครจะชื่นชมใครจะสรรเสริญใครจะด่าจะว่า ก็ให้เรารับฟังเอาไว้ อย่าเหลิงถ้าเขาชม และอย่าโศกท้อ จนหมดอาลัยตายอยากในชีวิตถ้าเขาด่าถ้าเขาประนาม ถ้าเขานินทาพูดจาสาดเสียเทเสีย ถ้าเรามีใจที่มั่นคงเราก็สามารถที่จะค้นพบความสุขในใจของเราได้ใจของคนนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลลึกล้ำ สลับซับซ้อน เหมือนกับทะเลใจ เหมือนห้วงมหรรณพ เคว้งคว้างอยู่ ถ้าเราค้นพบใจเราได้นั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะมีเกาะคือที่พึ่ง ในใจของเรา ไม่กระสับกระส่ายไปตามคลื่น แห่งทะเลแห่งใจ ทะเลแห่งชีวิต ก็จะมีลมพายุ แต่ลมพายุเรานั้นสามารถไปอยู่ในที่กำบังได้ แต่ว่าลมแห่งลมปากการนินทาของคน เราจะไปอยู่ที่ไหนเขาก็นินทาเราได้ แม้ทั้งองค์พระประติมาท่านนั่งนิ่งสงบนิ่งไม่ไหวติงไม่ไปกล่าวร้ายใคร ก็ยังมีคนนินทาสาดเสียเทเสีย ดังคำกล่าวที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า อันนินทากาเรเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้นองค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา บางคนเขาก็กล่าวหนักและก็กระชากสติกันเอาไว้ว่า อันนินทากาเลเหมือนเทส้วม ถ้ารวบรวมรับไว้ย่อมได้เหม็น ถ้าไม่รับกลับหายคลายประเด็น กลับไปเหม็นปากเน่าของเขาเอง ธรรมะสวัสดี